โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้มา แนวใหม่ วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคนนะครับ เรื่องที่น้อยคนที่จะคุยกันก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ จริงๆมีคนคุยกันเยอะแหละ แต่บางทีเนี่ยในเมืองไทยเราก็มี อะไรอ่ะ คนที่สอนเรื่องจิตวิญญาณ บางคนก็ โอเค บางคนก็ฟังแล้วไม่แปลกๆว่าบางคนงมงายบอกว่าไสยศาสตร์บอกว่าอะไรอย่างเงี้ยคนอย่างผมเนี่ยก็เทรนเป็นคนที่ชอบ เราก็เป็นคล้ายๆนักวิทยาศาสตร์นิดหน่อยแล้วเวลาเราไม่อยากเชื่ออะไรที่มันงมงาย เชื่ออะไรที่แบบว่า พิสูจน์ไม่ได้ ฟังแล้วมันแปลกๆ ฟังแล้วเพี้ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมศึกษาเรื่องจิตวิญญาณแน่นอนเราทุกคนเนี่ยมีวิญญาณ เราเป็นวิญญาณที่มาใช้ร่างนี้โดย ชั่วคราวนะครับ เราไม่ใช่เป็นร่างกายที่มีวิญญาณมาอยู่ แต่เราเป็นวิญญาณ โดยที่มี ร่างกาย อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์นะครับ ทุกอย่างที่ผมพูดกับคุณเนี่ย คือผมต้องอ่านลึกไปถึงเป็นวิทยาศาสตร์ ถึงจะมาคุยกันได้ อันนี้เนี่ยในเมืองไทยผมก็เริ่มเห็นแล้วในเมืองไทยเนี่ยโอเคก็มีข้อมูลที่แบบดีบ้างเพี้ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็ไม่รู้จะเชื่อไปไหนคนแบบว่าบางคนก็แบบ สงสัยในเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเรื่องที่สำคัญอย่างเรื่องหนึ่งเลย ที่คนแบบพอเริ่มที่จะโหยหาก็คือเริ่มที่จะ มีรายได้ระดับหนึ่งแล้วอาจจะเกษียณละเริ่มที่จะถึงบั้นปลายชีวิตเริ่มจะคิดละไปสู่ภพหน้าฉันจะได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก <laughs> เรื่องนี้แหละเรื่องใหญ่แล้วสำหรับเขาใช่ไหมคนที่อายุประมาณกลางคนก็คิดเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จเรื่องอะไรแต่ว่าพอเกษียณละเริ่มไม่ต้องคิดห่วงเรื่องเงินละ คิดเรื่องนี้ละ ฉันจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยเครียด <laughs> แล้วก็เขาเลยทำมีอาการแบบอะไร ต้องรีบทำบุญใช่ไหมก็อาจจะมีคนสอนว่าต้องรีบทำบุญจะได้ขึ้นสวรรค์อย่าทำบาปนะอะไรเงี้ยใช้เรื่องนี้เป็น motivation ผมจะให้ไอเดียดังนี้นะครับ ตัวผมเองนี่ก็ศึกษาชอบศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเพราะว่าผมรู้ว่ามัน เกี่ยวกับ ความสุขเกี่ยวกับความสำเร็จและมันจะยกระดับ ความเป็นมนุษย์ของเรานะครับผมก็เลยศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนาน อยากจะให้ไอเดียนี้ว่า เท่าที่ตามที่ผมศึกษามาอย่าง สิ่งหนึ่งที่ผมแน่ใจก็คือว่า สวรรค์ไม่ใช่เป็นสถานที่ แต่เป็น สภาวะ อย่างหนึ่ง หมายความว่าไงไม่ใช่เป็นสถานที่เป็นสภาวะอย่างหนึ่ง คำกล่าวที่ถูกต้องที่สุดเลยนะ คือคำนี้ จริงๆมันเป็นคำที่คนไทยคุ้นอยู่แล้วแต่เขาอาจจะมองข้ามไปคำนี้สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ พูดง่ายๆเวลาคุณตายไปเนี่ย ไม่มีหรอกไอ้ที่ความคิดที่คนคิดบอกว่ามันเป็นสวรรค์หรือเป็นนรกที่มันจะต้องเป็นนรกคือมีกระทะทองแดงแล้วก็มีร้อนๆแล้วก็มีไฟออกมาแล้วก็มีต้นงิ้วมีอะไรมีคนแทงอันนั้นไม่ใช่นะครับอย่าไปคิดอย่างนั้น เวลาคุณขึ้นสวรรค์หมายความว่าอะไร คุณขณะเนี้ย now ปัจจุบัน คุณกำลังมีความสุข คุณกำลังเป็นคนที่มี vibration มีความรู้สึกดีๆมีความรักนะครับ ความรู้สึกที่สูงที่สุดคือความรักและความสุขแล้วก็ความกตัญญูนะครับอันนี้คืออยู่ใน level high แล้วก็คุณอยู่บนสวรรค์เมื่อคุณมีความรู้สึกแบบนั้นแต่คุณตกนรกเมื่อไหร่ขณะนี้เลยถ้าคุณขณะนี้คุณเป็นคนมีความทุกข์เป็นคนที่ อิจฉาริษยาซึ่งส่วนใหญ่คนที่ดูคลิปผมว่าไม่ใช่คนประเภทนั้นนะครับแต่ก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาตกนรกตั้งแต่ตอนนี้เลยนะตั้งแต่ยังอยู่บนอยู่ยังมีชีวิตเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับเพราะฉะนั้นผมได้ข้อมูลพวกนี้มาจากไหนผมศึกษาไม่ว่าจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณอย่างเช่นดร.เวนไดเออร์อับราฮัมฮิกส์นะครับแล้วก็นี่คนหนึ่งซึ่งคนนี้ไม่ได้แบบเป็นผู้นำจิตวิญญาณในเรื่องที่เขาศึกษามาเองแต่เขามีประสบการณ์ คนนี้เขาชื่อว่าอนิตาโมจานีอนิตาโมจานีเป็นคนน่าจะเป็นคนอินเดียแล้วแต่ว่าเกิดในแล้วก็แบบโตในอเมริกานะครับ ประเด็นคือว่า เธอเนี่ยอยู่ในโคม่าแล้วก็ตายไปสักพักหนึ่ง แล้วเธอกลับมาเล่าแล้วเขียนหนังสือ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วหนังสือนี้ไม่ใช่แบบงมงายนะผมว่ามันเป็นหนังสือที่แบบว่าผู้นำจิตวิญญาณหลายคนของโลกเนี่ยแบบว่าอ่านแล้วทึ่งแล้วก็คนเป็น New York Times bestseller เลยคือฝรั่งนี่มันไม่ใช่งมงายนะคือฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าขึ้น New York Times bestseller เนี่ยคือมีเครดิตระดับหนึ่งเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน New York Times bestseller นะครับเล่มนี้ เขียนโดยอนิตาโมจาร์นีชื่อว่า Dying to be Me อันนี้ไม่ใช่โฆษณาหนังสือให้เขานะครับแต่คุณดู ใน Amazon นะครับ5ดาวเกือบส่วนใหญ่เลย 2,382 นี่เยอะมากนะ 2,382 รีวิวอะ เยอะมาก แล้วก็หนังสือเขาชื่อว่า Dying to be me คือตายไปเพื่อที่จะเป็นฉัน ชื่อหนังสือดีมากเลยตายไปเพื่อที่จะเป็นฉัน นะครับจริงๆแล้วมันเป็นคล้ายๆกับเล่นคำนิดหน่อยเพราะว่า dying I'm dying to be something เหมือนกับว่าได้เอาอยากเป็นอย่างนั้นมากเลยอยากเป็นจะตายแล้วแต่อันนี้เขาใช้คำนี้บอกอยากตายเพื่อที่จะเป็น อะไรอะตายไปเพื่อที่จะเป็นฉัน เขาบอกเขาเป็น อะไรอะมะเร็งนะครับเขาบอกว่า my journey from cancer บอกฉันเป็นมะเร็งเกือบตายนะครับแล้วก็ เขาบอกว่า I had the choice to come back ฉันเนี่ยเป็น เลือกที่จะกลับมาคือพูดง่ายๆคือ ตายไปเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วเขารู้บอกว่า จริงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยที่พอไปสู่ในภพของ หลังความตายใช่ไหมฮะพออยู่ในภพคือมนุษย์เนี่ยเราเป็น energy อยู่แล้วจริงๆแล้วเราไม่เคยตายเลยนะความจริงก็คือว่าคุณไม่เคยตาย ไม่มีคำว่าตาย มีแต่คำว่า เปลี่ยนพลังงานของเราเปลี่ยนสภาพเท่านั้นเองนะครับจำคำนี้ไว้เราไม่เคยตาย พลังงานในตัวของเราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นพลังงานหมดพลังงานของเราเปลี่ยนสภาพจากสภาพที่คุณจับได้กลายเป็นสภาพอีกวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้น อนิตาโมจานีก็เล่าให้ฟังว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเริ่มเข้าไปอยู่ในภพของ ที่ว่าหลังความตายนี่เขารู้สึกว่า มันเป็นโลกแห่งความรักอ่ะมันไม่ใช่มีพระเจ้ามาตัดสินว่า คุณจะต้อง เนี่ยทำบาปมาเท่านี้ทำบุญมาแค่นี้ไม่มีนะครับคุณไปแล้ว มันเราเขารู้สึกถึงความรักแบบสุดๆอ่ะ ก็อย่างที่ ศาสนา มหาศาสดาสอนเราว่าพระเจ้าก็คือความรักนะครับไม่มีพระเจ้ามาตัดสินมาตัดสินว่าคนนี้ผิดคนนั้นถูกไม่มีเพราะฉะนั้นพระเจ้าคือความพอ ตายไปรู้สึกเหมือนมีแต่ความรักส่วนใหญ่จะไม่กลับมาเลยส่วนใหญ่ไม่เลือกที่จะไม่กลับมาแล้วอนิตานี่เขาเล่าให้ฟังว่าเขากลับมาเลือกที่จะกลับมาเพราะว่าเขาอยากจะมาสอนคนอยากจะมาบอกคนนะครับในหนังสือก็บอกว่า ในหนังสือเขาบอกว่าI had the choice to come back or not ฉันมีทางเลือกที่จะกลับมาก็ได้ไม่กลับก็ได้แต่ฉันเลือกที่จะกลับมาเมื่อเขา ตระหนักว่า heaven สวรรค์เป็น สภาวะอารมณ์ของเรา ไม่ใช่เป็นสถานที่ นะครับสรุปก็คือว่าจุดประสงค์ของชีวิตคุณคืออะไรรู้ไหมถ้าขณะนี้คุณอายุเริ่มมากแล้วเริ่มคิดแล้วถึงเอ๊ะฉันจะต้องทำบุญไว้เยอะๆดีหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย คุณคิดอย่างนี้ว่าที่ดีที่สุดเลยนะการ ที่ดีที่สุดเลยคือทำตัวเองให้มีความสุขในตอนนี้ให้มีความรู้สึกดีอะไรที่ความให้คุณรู้สึกดีถ้าเกิดมีการให้เงินคนทำบุญอะไรแล้วคุณรู้สึกดีโอเคทำไปเลยแต่อย่าทำเพราะว่าความกลัวอย่าทำเพราะว่ากลัวที่จะตกนรกอย่าให้ motivation ของคุณแรงจูงใจของคุณมาจากการที่ว่ากลัวจะตกนรก นะครับ แต่มาจากการที่ว่าฉันทำแล้วเนี่ยฉันมีความสุขเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำแล้วคุณมีความสุขก็เหมือนกับคุณอยู่บนสวรรค์นั่นเองแล้วกำจัดเรื่องที่มันทำให้คุณเนี่ยร้อนรุ่มในอกออกไปให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ อิจฉาริษยาการตัดสินคนอื่นการ การกังวลความรู้สึกผิดนะครับพวกเนี้ยตัดออกไปให้หมดเลย ให้มีเหลือแต่ความรักอยู่ในตัวคุณแล้วตัวคุณเนี่ยจะได้เป็นแสงสว่างเป็นแรงบันดาลใจ นี่แหละคือวิธีการใช้พลังจิตวิญญาณของเรา อย่างดีที่สุดนะครับให้จำไว้ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจคุณต้องบริหาร ปัจจุบันของคุณให้มันเหมือนสวรรค์หน้าที่ของคุณที่มาเกิดในโลกนี้ ในฐานะคนที่ ในฐานจุดประสงค์ของคุณนะที่มาเกิดในโลกนี้ คือคุณมาเพื่อสร้าง โลกนี้ให้เป็นเหมือนสวรรค์นะครับให้เป็นเหมือนสวรรค์คุณมีหน้าที่ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข นี่เป็นหน้าที่เป็นจุดประสงค์ของชีวิตคุณ ผมสอนเรื่องของการ ค้นหาตัวเองนะครับมีคนมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากเลยผมเลยทำคอร์สขึ้นมาชื่อว่าการค้นหา หาตัวคุณให้พบหาตัวคุณให้พบนะครับ ชื่อคอร์สเป็นคอร์สออนไลน์แล้วก็เป็นคอร์ส สามารถเลือกเข้าคอร์สได้2แบบก็คือเป็นคอร์สออนไลน์นะครับที่เรียกว่า iSeminar นะครับหรือไม่ก็เป็น Grand Box Set สามารถเป็น DVD พูดง่ายๆเป็น DVD ไปดูที่บ้านก็ได้นะครับ ติดตามได้นะครับถ้าสนใจก็ สามารถดูได้ที่ bundit.org/iseminar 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 หรือไม่ก็ inbox เข้ามานะครับคอร์สนี้ผมบอกได้เลยว่ามันดีมาก สมัครไปครั้งแรกสอนครั้งแรกเนี่ยคนมาเข้าคอร์สตั้ง น่าจะ300เกือบ400คนนะครับแล้วก็ยังสอนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ได้เปลี่ยนชีวิตคนมาจำนวนมากครับเพราะฉะนั้น ชีวิตของคุณทุกคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าอายุมากแล้ว60 70แต่คุณยังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีบนสวรรค์มีคุณค่า แล้วก็อยู่เหมือนกับอยู่สวรรค์ตลอดนะครับตายไปคุณไงก็ขึ้นสวรรค์อยู่แล้วสบายใจได้คุณตายไปขึ้นสวรรค์แน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นทำตอนนี้ให้เป็นสวรรค์ด้วยนี่คือสรุปบทสรุปอันนี้เลยคือตายไปคือไงขึ้นสวรรค์อยู่แล้วแต่ทำยังไงตอนนี้ขึ้นสวรรค์อยู่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามัวแต่ใช้ชีวิต now ปัจจุบันนั่งกังวลว่าฉันจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรก no ทำตัวเองให้มีค่ากับโลกนี้ แล้วก็ให้ตัวเองมีความสุขด้วยให้ตัวเองได้ก้าวหน้าอะไรบางอย่างเพราะถ้าคุณก้าวหน้าเนี่ย คุณจะรู้สึกดีเวลาคุณไม่ก้าวหน้าหรือว่านั่งรอวันตายอย่างเงี้ยนั่งรอว่านั่งแบบ นั่งไม่มีอะไรทำนั่งเบื่อเวลาเราคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้าคุณจะไม่มีความสุขเลยอันนี้สำคัญมากเวลาคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้าเวลาคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าคุณจะไม่มีทางมีความสุขเลยนะครับคุณก็เหมือนตกนรกอยู่แหละเพราะฉะนั้น สังเกตเนี่ยเวลาใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไม่ก้าวหน้าเขาจะมีพฤติกรรมแปลกๆมีพฤติกรรมที่แบบ เรียกร้องความสนใจนะครับหรือว่ามีพฤติกรรมที่แบบแล้วก็หรือว่ามันสมองก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มแบบช้าลงเริ่มลืมโน่นลืมนี่เพราะไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้น จงทำ ชีวิตคุณให้มีค่าผมสอนเทคนิคทุกอย่างของการค้นพบตัวเอง ในคอร์สชื่อว่าหาตัวคุณให้พบคอร์สนี้มันดีมากเลยนะครับผมการันตีด้วย ชื่อเสียงเลยว่ามันผมสอนแบบ ครอบคลุมทุกอย่างแล้วถ้าคุณจบคอร์สนี้คุณเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอนนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็สามารถไปหาที่นั่นได้นะครับที่ bundit.org bundit.org/iseminar นะครับหรือว่า inbox เข้ามา ที่เพจ Facebook นี้นะครับสุดท้ายนี้ขอให้พรทุกคนนะครับรักกันเยอะสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับถ้าช่วยคุณได้นะครับผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันอยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับจะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ